สวัสดีครับพบกับแบงค์เช่นเคยครับผมวันนี้แบงค์จะพามาชมรถเจ็ดที่นั่งเข้าใหม่มาใหม่และผมบอกแล้วว่าคันนี้ปีใหม่มากไมล์น้อยมากและสวยมากๆด้วยครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะว่าคันนี้เป็นรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรครับผมมาแล้วครับนี่เลยอ่ามาพบกับคันนี้เลยครับเจ็ดที่นั่ง เอส ยู วี ใครอยากงวดผ่อนไม่ถึงหมื่นต้องฟังทางนี้อ่าว่าคันนี้ผมบอกแล้วงวดผ่อนไม่ถึงหมื่นนะลูกค้าและบอกว่าคันนี้ปีใหม่มากนะเดี๋ยวเรามาชมครับว่าเป็นไงบ้างนะนี่คือ Suzuki ERTIGA นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสิบ แรงม้าคันนี้นะบอกเลยว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับไม่อืดนะขับได้สบายๆประหยัดน้ำมันมากๆเลยคันนี้นะนี่ครับอ่าข้างหน้าเป็นดีไซน์ใหม่นะของ Suzuki นะครับเพราะคันนี้คือรุ่นโฉมใหม่ล่าสุดเลยกระจังหน้าโครเมียมครับอ่าไฟโปรเจคเตอร์นะคันนี้โอ้โหไฟตัดหมอกนะเห็นไหมสเกิร์ตแต่งรอบคันเลยสเกิร์ตนี่คือแต่งจากศูนย์เลยนะครับไม่มีแต่งใหม่นะครับผมอ่าดูยางหน่อยยางหน่อยแม็กก็แม็กซูซูกิเนี่ยนะอ่ายาง อาร์ สิบห้า ขอบ สิบห้า นะครับยางใหม่ๆเลยนะผมบอกว่าคันนี้คือเอี่ยมมากสวยมากเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องว่าห้องเครื่องใหม่ขนาดไหนครับ ครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องนะนี่เลยครับผมลูกค้าครับ อ่าห้องเครื่องคันนี้ผมบอกว่าคันนี้คือเครื่องยนต์สี่สูบนะครับโอ้โห ใหม่มากครับ ป้ายแดงเลยแหละคันนี้เทียบบอกเลยป้ายแดงมากนะความใหม่เอี่ยมมากนะนะครับฝากระโปรงเดิมๆนะไม่มีการทำสีเกิดขึ้นเลยครับน็อตเดิมๆเลยนะดูครับน็อตเดิมๆนะเครื่องเดิมๆเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีเครื่องยนต์สี่สูบนะคันนี้ฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่เครื่องยนต์สี่สูบครับคันนี้เอี่ยมมากนะคือสภาพแบบว่าไม่มีที่ติไม่มีตำหนิเลยนะครับคันนี้ ใครซื้อไปเนี่ยบอกเลยว่ารับประกันให้เลยพี่หนึ่งปี สองหมื่น กิโลเต็มๆเลยรับประกันศูนย์ด้วยนะคันนี้เอี่ยมมากอ่าเดี๋ยวเราไปชมภายในกันว่าคันนี้เนี่ยภายในเอี่ยมขนาดไหนมีอะไรเล่นบ้างครับพี่มาได้เลยครับ ตอนนี้แบงก์ก็อยู่ภายในของ Ertiga นะผมบอกเลยภายในที่นั่งกว้างนะสะดวกสบายเป็นเบาะหนังนะครับอ่าเป็นเบาะหนังนะดูไมล์หน่อยไมล์เพียง สองหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับพวงมาลัยว่าเป็นพวงมาลัยที่ multifunction นะครับพี่ปรับเสียงเพิ่มเสียงได้ครับรับสายโทรศัพท์ได้เลยเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยในหน้าจอนะครับฮะ หน้าจอเรดิโอนะครับอ่า นี่เลยชัดเจนเลยนะคันนี้นะผมบอกแล้วว่าใครได้ไปคุ้มค่านะอ่านี่เป็นระบบแอร์นะครับผม เพิ่มความแรงนะครับอ่าเพิ่มความแรงเพิ่มอะไรได้เลยนะพวงมาลัยเป็นเบาะหนังหุ้มหนังนะครับคันนี้ control ก็จะเป็นซ้ายขวาก็คือเป็นแอร์แบ็กคู่นะเป็นลายไม้ครับลายไม้แบบลายหรูหรามากเลยนะ เปิดไฟหน่อยนะครับลายหรูหรามากเลยนะคันนี้คล้ายๆรถตู้เล็กๆอ่ะแต่เป็นรถตู้ที่ขนาดที่แบบจอดกระทัดรัดมากนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะ เป็นเกียร์ออโต้นะข้างหลังก็จะเป็นแอร์ไหม อ่าดูข้างหลังแอร์หน่อยนี่เป็นไงแอร์นะเป็นแอร์คือปรับใครปรับมันได้เลยนะลูกค้าคันนี้แอร์แบบว่าปรับใครปรับมันได้เลยนะเป็นก็คือบอกกันเลยว่าคันนี้เป็นกุญแจ keyless นะครับ ไม่มีกุญแจนะเป็นกุญแจที่ keyless นะครับ แค่วางก็กดสตาร์ทได้เลยทันทีนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันครับว่าด้านหลังเป็นไงบ้างกว้างแค่ไหนนะครับ นี่เลยครับด้านหลังนะโอ้โห กว้างมากนะแอร์ก็ปรับใครประมาณได้เลยนะปรับอุณหภูมิแอร์ได้เลยนะ เบาะพับกว้างนะเป็นเจ็ดที่นั่งที่นั่งได้สบายๆมากเพราะว่าขนาดคล้ายๆรถตู้เลยเห็นไหมครับเห็นไหมข้างล่างข้างหลังครับเห็นไหม ข้างหลังคือเป็นกว้างนะไม่เหมือนเจ็ดที่นั่งพวกเชฟติว่าพวกอะไรนะพี่แต่เป็นคือเป็นเอติก้าที่แบบว่าขนาดเหมือนรถตู้นะครับแต่เป็นรถตู้กระทัดรัดนะ นั่งสบายๆเอนเบาะได้สบายๆเลยอ่าไปชมครับ เบาะด้านหลังกันหน่อยครับนี่ด้านหลังเอติก้านะครับ เห็นไหม Suzuki ERTIGA ครับดูดีไซน์นะดีไซน์โฉบเฉี่ยวมาก ERTIGA รุ่น GX ตัวท็อปนะครับผมคันนี้ เนี่ย เก็บของก็ได้พับเบาะก็ได้นะเห็นไหม เจ็ดที่นั่งคล้ายๆพวกยาริสฮอนด้าแจ๊สเงี้ยแต่เป็นเจ็ดที่นั่งครับเห็นไหมพับของใส่ของได้ข้างหน้าพับได้อีกครับลูกค้าอยากใส่ของจักรยานอยากไปแบบว่าเที่ยวช้อปปิ้งก็คือแบบว่าใส่ของได้เยอะมากนี่เลย ใส่ของได้เยอะจริงๆคันนี้นี่ครับ Suzuki ERTIGA คันนี้ผมบอกแล้วป้ายแดงนะ ป้ายแดงราคาประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาทนะครับนี้นะป้ายแดงนะเจ็ดแสนกว่าบาทแต่วันนี้โปรโมชั่นนะครับลูกค้าซื้อคันนี้ผมบอกว่าไม่ต้องใช้เงินดาวอ่าไม่ต้องใช้เงินดาวดาวศูนย์บาทนะไม่ต้องใช้เงินรับรถศูนย์บาทเลยใช้ศูนย์บาทไปเลยวันนี้ผมดาวให้นะครับวันนี้ผมดาวให้คันนี้ผมดาวพิเศษให้ ห้าหมื่น บาทไปเลยนะใครจองกับผมวันนี้นะจองในไลฟ์สดผมครั้งนี้อ่าคลิปครั้งนี้ผมให้ดาวให้เลย ห้าหมื่น บาทครับ อ่าดาว ห้าหมื่น บาทแล้วอยากผ่อนเท่าไหร่รู้ไหมครับคันนี้ผมให้เลยว่าถ้าดาว ห้าหมื่น บาทผมดาวให้ลูกค้าไม่ต้องดาวสักบาทคันนี้ผมให้พิเศษเลยว่าผ่อนเพียง เก้าพัน กว่าบาทต่อสัญญาไม่ต้องดาวเห็นไหมครับรถเจ็ดที่นั่งผ่อนไม่เกินหมื่น ผ่อน เก้าพัน บาทสัญญานี่ครับพี่คันนี้เลยปี สองพันสิบเก้า นะครับเครื่อง หนึ่งจุดห้า คันนี้นะครับผมผมบอกเลยว่าคันนี้ใครอยากซื้อสดตัดสดได้เลยครับที่ราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับไม่รวมแบบราคาดำเนินการนะครับพี่คันนี้นะนี่ครับรถ ห้าแสนกว่าบาทใครสนใจเอติก้าคันนี้นะติดต่อผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ สาม สอง สี่ หรือแอปทีมงานแบงค์นะครับ แอด ทู คา สอง ซี เอ อาร์ นะครับต้องรีบมาด่วนนะเพราะคันนี้ยังไม่ติดจองมาใหม่ๆเลยมันมาเลยและรถที่ไร้ที่ติไร้ตำหนิมากผมการันตีให้เลยพี่คันนี้หนึ่งปี สองหมื่น กิโลเครื่องเกียร์ครับอ่าวารันตีให้สูงสุดเลยคันนี้เต็มที่เลยแถมเข้าศูนย์ให้ด้วยนะอ่าเข้าศูนย์ให้ด้วยสนใจติดต่อมานะครับผมครับผมวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนครับที่มาดูไลฟ์สดคลิปคันนี้นะ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนครับผมเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกทีมงานแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับสวัสดีครับ